มือใครที่คอยปั้นดาว เติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
ผู้ให้ความหวัง ครูชี้แนวทางการศึกษา ครูคือผู้เปี่ยมด้วยศรัทธา ประกายแจ่มใส ครูคือที่พึ่งของ
แห่งนี้ตราบนานเท่านาน ช่วงเวลานี้ขอเชิญลูกพัฒนาทุกคนร่วมร้องเพลงเฉลิมเกียรติพัฒนาเพื่อเชิดชูสถาบันของเราให้ดำรงคงอยู่ต่อไปตราบนานเท่านาน
นะคะเป็นการบรรเลงดนตรีไทยขับร้องโดยคุณครูของเรานะคะคุณครูวิทยารักษ์นะคะแล้วก็กล่าวคำไหว้ครู
ระลึกคุณอนันต์ด้วยใจนิย งบูชา ขอเดชกตเวนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี เราคนไทย
เราคนไทย
ใจกตัญญู
ใจกตัญญู
ค่ะแล้วในช่วงเวลาต่อไปนี้นะคะ จะเข้ากราบขอขมาอำลาคณะครูระหว่างที่ขอขมานะคะ นี้นะคะถ้านักเรียนอยากจะขอขมากล่าวอะไรกับคณะครูนะคะท่านผอ.นะคะก็สามารถกล่าวพูดได้เลยท้ายณโรงเรียนแห่งนี้ ไปเติบโตสู่ณที่แห่งใหม่นะคะ กล่าวที่ฐานค่ะ
ดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรง ดาวแล้วล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ และความรักที่ครูเป็นผู้สอน ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้องก้มกราบครูผู้ให้ชีวิตทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งดาว โลกจึงมีดาวแล้วล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สอน ร้อยดาวล้วนความรักมากมายเทพเขา ร้อยดาวเป็นร้อยเบิกฟ้าใจฟู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสอง ขอเป็นผู้สร้างให้เรา ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาว ความทางวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝัน รอให้ใจ ล้มความรักมากลับ มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว ทุกดวงได้เปล่งประกาย ได้กายและใจด้วยแรงแห่งนั้น ความรักมากล่าว ร้องดังเห็นมาลัยมากลางใจ ครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ สองมือน้อมก้มกราบครู ใน ชีวิต คือผู้คอยปั้นดาวให้เป็นดาวดวงที่สดใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งนั้น โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ แต่ ความค่าที่ครูเป็นผู้สอนจำ รอให้ใจ ล้มความรักมา
<laughs>
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างสดใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งนั้น โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้ จับ ลอย งาม
นักธรรมเอก นะคะ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคน นะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง นะในการ แสดงความสำเร็จนะแสดงความดีใจ ทั้งครูและนักเรียน นักเรียนได้สำเร็จการศึกษา ขั้นพื้นฐาน นะเสียใจที่ไม่สามารถพา นักเรียนบางคน
ก็อยากขอบคุณคุณครูที่สั่งสอนผมมา แล้วก็ขอโทษทุกๆเรื่องที่ทำให้ครูรู้สึกไม่ดี แล้วก็รู้สึกเสียใจที่แบบผมต้องจากที่นี่ไป
แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครร่ำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ที่เห็นใครร่ำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไรเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรัก เท่านี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
อย่าให้มันเฉียงนะเฉียงเราดูออกนะ เส้น
มอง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  เข้าไปเลย ไม่ได้
แค่วันนี้วันเดียวไม่ได้คุยนะ ยังคุยชอบคุกเข่า
เส้นอยู่